เจ้าคณะตำบลสูงเนิน เจ้าวาดวัดป่าสูงเนิน เป็นองค์ประธานสงฆ์และเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและประชุมเพลิง ขอกราบนิมนต์ครับ ท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขณะที่ท่านประธานทั้งสองได้ประกอบพิธีประชุมเพลิงอยู่ด้านบนนั้น กระผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกท่านได้โปรด กรุณาหันหน้าไปทางเมรุ และพนมมือขึ้นพร้อมๆกัน เพื่อร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน และน้อมนำส่งดวงวิญญาณ ของคุณพ่อประสพโชคชุมทัพวงศ์ ขอทวยเทพเทวาทั่วสารทิศ ผู้ทรงฤทธิ์ทุกพิมานสถานใด โปรดบันดาลให้พ่อประสพโชคผู้จากไป สู่สวรรค์คันลาลัย นิจนิรันดร์ กราบขอบคุณท่านครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการวางดอกไม้จันทน์ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปและสามเณรหน้าไฟได้โปรดวางดอกไม้จันทน์ขอกราบนิมนต์ครับ
นางปาริชาติสุระบัณฑิตวงศ์ เป็นบุตรสาวคนโตของคุณพ่อประสพโชคชุมทัพวงศ์ขออนุญาตกล่าวประวัติคุณพ่อผู้วายชนในวันนี้ คุณพ่อประสพโชคชุมทัพวงศ์เป็นบุตรของคุณปู่จ่าสิบตำรวจชูชีพชุมทัพวงศ์และคุณย่าสมเพลินชุมทัพวงศ์ มีพี่น้องร่วมกัน10 คน 1. นางสมพันธ์ชุมทัพวงศ์เสียชีวิตแล้ว 2. นางสาวสมพร้อมชุมทัพวงศ์ 3. นายประสบโชคชุมทัพวงศ์ผู้วายชน 4. จ่าสิบตำรวจชัยโยชุมทัพวงศ์เสียชีวิตแล้ว 5. นายเฉลิมพลชุมทัพวงศ์เสียชีวิตแล้ว 6. นายบรรจบชุมทัพวงศ์เสียชีวิตแล้ว 7. นางสาวสมรักชุมทัพวงศ์ 8. นางสมรูปชุมทัพวงศ์ 9. นายชูศักดิ์ชุมทัพวงศ์เสียชีวิตแล้ว และ 10. นายสุทธิศักดิ์ชุมทัพวงศ์ชาติตระกูล คุณย่าสมเพลินชุมทัพวงศ์เป็นบุตรของคุณปู่ทวดร้อยเอกผิวแย้มสุขตำแหน่งทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ในกรมสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตร สุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจและคุณย่าทวดพุทธแย้มสุข คุณปู่จ่าสิบตำรวจชูชีพชุมทัพวงศ์เป็นหลานน้าเจ้าคุณชมพระครูบาวิหารคุณวัดอดีตเจ้าอาวาสวัดใหม่ อมตะนรสชาติกำเนิดคุณพ่อประสพโชคชุมทัพวงศ์กำเนิดเมื่อพ.ศ. 2488 ที่โรงพยาบาลสิริราชกรุงเทพมหานครชีวิตในวัยเด็กคุณพ่อประสพโชค เติบโตและใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพจนถึงอายุ5 ขวบและได้ย้ายตามบิดามาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเนื่องจากคุณปู่ชูชีพซึ่งรับราชการที่สน.ชนะสงครามกรุงเทพ คำสั่งย้ายมารับราชการตำรวจที่อำเภอโนนไทย อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาตามลำดับ การศึกษา ท่านเรียนระดับชั้นประถมที่โรงเรียนวัดใหญ่สูงเนิน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 8 ณ โรงเรียนชุนหวัน คุณพ่อประสบโชคชุมทัพวงศ์เป็นคนที่มีพื้นฐานการพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้ดี จึงสมัครเข้าทำงานที่โรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์ ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง สนามบินอู่ตะเภา สนามบินตาคลี บริษัทไทยอิตาเลียน เขื่อนเจ้าเนนที่จังหวัดกาญจนบุรี ในตำแหน่งแคมป์บอส และเป็นโฟร์แมนต่างประเทศ ได้แก่ประเทศซาอุ อิรัก และประเทศสุดท้ายคือไซปรัส การสมรส ท่านสมรสกับคุณแม่รพินวรสุวิทย์ สกุลเดิมแซ่ฉัว เมื่อปีพ.ศ. 2511 พื้นเพเดิมคุณแม่รพินเป็นคนจังหวัดชลบุรี มีบุตรธิดาร่วมกัน 4 คน เป็นหญิง 3 คนและเป็นชาย 1 คน ดังนี้ บุตรคนโต คือดิฉันเอง นางปริชาติสุรบัณฑิตวงศ์ รับราชการ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์วิทยาบริการ สถาบันการพัฒนาชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน สมรสกับนายณัฐพลสุรบัณฑิตวงศ์ อาจารย์แผนกช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคสุรนารี มีบุตรธิดาร่วมกัน 2 คน บุตรคนที่ 2 นางสาวรุ่งฤดีชุมทัพวงศ์ พนักงานเอกชน มีบุตรชาย 2 คน บุตรคนที่ 3 นางกุสุมานามงาม เป็นพนักงานเอกชน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่สินเชื่อการตลาด บริษัท CIMB ไทยออโต้ สมรสกับนายศาสตรานางงาม รับราชการ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตร อำเภอเมืองนครราชสีมา มีบุตรชาย 2 คน บุตรคนที่ 4 ว่าที่ร้อยตรีพิชิตชัยชุมทัพวงศ์ พนักงานบริษัท ซีเกเทคโนโลยีไทยแลนด์ ตำแหน่งเทคนิเชียล สมรสกับนางสาวนิติรัตน์เพ็งคุณ มีบุตรธิดา 1 คน เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2564 ในเวลาบ่าย 4 โมงเย็น คุณพ่อประสบโชคชุมทัพวงศ์เกิดอาการเจ็บแน่นหน้าอก จึงนำส่งโรงพยาบาลสูงเนิน ทางโรงพยาบาลสูงเนินส่งต่อไปโรงพยาบาลมหาราชทันทีในวันเดียวกัน และโรงพยาบาลมหาราชวินิจฉัยว่ามีอาการหลอดเลือดหัวใจตีบ ต้องผ่าตัดทันที ใส่ขดลวดเพื่อขยายหลอดเลือด หลังจากนั้นอาการไตวายน้ำท่วมปอด ลำไส้อุดตัน ต่อมาต้องผ่าตัดด่วนครั้งที่ 2 เนื่องจากกระเพาะอาหารมีเลือดออก และอาการไม่ดีเลย เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2564 เวลา 13.00 น.แพทย์ผู้รักษาได้ติดต่อญาติว่าอาการของคุณพ่อทรุดลง ต้องผ่าตัดด่วนครั้งที่ 3 เนื่องจากกระเพาะอาหารที่ผ่าตัดครั้งก่อนมีเลือดซึม จากแผลที่ผ่าตัดเมื่อครั้งที่แล้ว เป็นเวลา 3 ชั่วโมง ประมาณ 17.40 น.
ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อย จากนั้นทางโรงพยาบาลได้แจ้งกับลูกๆว่า คุณพ่อประสบโชคทนพิษบาดแผลไม่ไหว สิ้นลมหายใจอย่างสงบ เมื่อเวลา 23.00 น.ชีวิตพ่อ มีแต่ให้ไม่รู้จบ รักเคารพพ่อด้วยใจไม่ห่างหาย กราบวันทาศพพ่อด้วยอาลัย ทั้งกายใจเคารพพ่อด้วยผูกพัน ชีวิตพ่อเป็นแบบอย่างให้แก่ลูก เดินทางคู่ถึงที่หมายได้ดังฝัน ประสบโชคมีสุขทุกคืนวัน เป็นมิ่งขวัญพันผูกลูกร่มเย็น ต่อแต่นี้ไม่มีคุณพ่อแล้ว ไร้วี่แววหาที่ไหนก็ไม่เห็น เคยปรึกษาคุยสนุกทุกเช้าเย็น ตอนนี้เป็นสุดแต่กรรมจะนำไป ลูกหลานญาติมาส่งพ่อในวันนี้ ต่างล้วนมีใจรักมั่นไม่หวั่นไหว ถึงอยู่ห่างแห่งหนตำบลใด ทั้งใกล้ไกลมาส่งให้พ่อไปดี ขอกุศลผลบุญลูกเมียสร้าง โปรดนำทางส่งพ่อให้ไปสุขี อยู่เป็นสุขบนชั้นฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร์กาล หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้พานพบ ขอประสบพันผูกเป็นลูกหลาน ได้ตอบแทนพระคุณพ่อนานแสนนาน เหล่าภัยพานไม่มาพรากเราจากกัน ขอบพระคุณค่ะ
พุทธังปูเทมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเท มิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเท มิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสา
ไม่งั้นพี่คนกลางให้พี่ต๊อกแชร์มากลางให้พี่หนิงก็ได้ ขวามือเดินขวาพี่ต๊อกเขาไม่ให้หันหลังกลับมานะคะมองไปข้างหน้าอย่างเดียวอย่าหันหลังกลับมา
ครับ สามรอบแล้วเรายกลงช่วยกัน
มรณะทุวัง ความตายเป็นของเที่ยงแท้ อาวสังมยามริตพัง เราทุกคนต้องตายแน่นอน ชีวิตตังเมมรณะปริโยสานัง ชีวิตของคนเรา มีความตายเป็นที่สิ้นสุด ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ควรจะสร้างแต่ความดี และสร้างสรรค์สิ่งเป็นประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวม กราบนมัสการ ท่านพระครูโสภิตญาณประยุต เจ้าคณะตำบลสูงเนิน เจ้าวาดวัดป่าสูงเนินรองประธานฝ่ายสงฆ์ กราบเรียน ท่านสายพิรุณน้อยศิริ อดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย อนุกรรมาธิการการลงทุนและเศรษฐกิจฐานรากวุฒิสภาท่านประธานในพิธีตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ สรีระร่างที่นอนสงบนิ่งบนจิตกาธานที่ปรากฏ อยู่ต่อหน้าเบื้องท่าน ซึ่งได้หยุดวิถีของการดำเนินชีวิต และได้จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับและรอการประกอบพิธีฌาปนกิจประชุมเพลิง จากท่านทั้งหลายอยู่นั้นมีสมาชิกอยู่ทั้งสิ้น 7,428 ราย
ลาอุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข
ที่จากไป ธรรมดาของมนุษย์เราทุกคนนั้น เมื่อสิ้นชีวิตลงของผู้วายชนก็เช่นเดียวกัน ซึ่งท่านก็จะได้รับการประชุมเพลิงในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ เพลิงก็จะเผาไหม้สรีระร่างจนหมดสิ้น ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลย จะคงเหลือก็แต่กุศลกรรมคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างสมเอาไว้เท่านั้น จะสถิตติดแน่นอยู่ในดวงใจของคนในครอบครัว ลูกหลานและญาติมิตรไปตราบนานเท่านาน ลำดับต่อไปจะเป็นการอ่านประวัติผู้วายชน โดยนางปาริชาติสุรบัณฑิตวงศ์ ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาบริการ สถาบันการพัฒนาชุมชนกรมการพัฒนา ทุกท่านครับ เพื่อเป็นเกียรติและเป็นการไว้อาลัยแก่ผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กรุณาลุกขึ้นยืนสงบนิ่งไว้อาลัยผู้วายชนขอเรียนเชิญครับ แด่ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณพ่อประสพโชคชุมทัพวงศ์แม้จะสถิตณทิพย์วิมานสถานอย่างใดก็ตาม ขอได้โปรดรับรู้ไว้ด้วยเถิดว่า ขณะนี้ภรรยา บุตรธิดา ญาติพี่น้อง และญาติมิตรทุกคน ตลอดจนคนที่ท่านรักและรักท่าน ได้มาพร้อมกันณจากณสถานวัดใหญ่สูงเนินแห่งนี้นั้น เพื่อประกอบพิธีฌาปนกิจสรีระร่างของท่าน กรรมใดที่พวกเราทั้งหลายได้ล่วงเกินท่านด้วยกาย วาจา หรือด้วยใจก็ตาม จะโดยต่อหน้าหรือลับหลัง จะเจตนาหรือหาเจตนาไม่ก็ตาม ขอได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่พวกเราทั้งหลายด้วย ขออย่าได้มีเวรกรรมต่อกันเลย พวกเราทุกคนขอน้อมจิตอธิษฐาน ให้ผลบุญที่ท่านได้กระทำมาดีแล้ว ตลอดจนกรรมดีที่พวกเราทั้งหลายได้ร่วมกันทำมาโดยตลอด จงได้รวมกันเป็นตบะ เดชะ พลวะปัจจัย อำนวยที่ผลให้ คุณพ่อประสบโชคชุมทัพวงศ์จงเกษมสุขสำราญ และจงถึงสุคติ ในสัมปทภพสวงสวรรค์เบื้องหน้าโน้น ตามสมควรแก่สภาวะวิสัยจงทุกประการเถิดกราบขอบคุณครับเชิญนะฐานราชวุฒิสภา ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล วางดอกไม้จันทร์ขอขมาศพและประชุมเพลิง ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ครับชื่อพระอาจารย์นะ
คณะลูกหลานได้จัด ยศของที่ระลึกอยู่ที่ศาลาเนื่องจากฝนตกนะครับก่อนเดินทางกลับขอเรียนเชิญท่าน นะครับได้เดินกลับมาที่ศาลาอีกครั้งหนึ่ง ท้ายที่สุดนี้นั้นในนามของคณะเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสายวิรุณน้อยสิริ อดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย อนุกรรมาธิการการลงทุนและเศรษฐกิจฐานรากวุฒิสภาที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ขอบพระคุณท่านผู้เกียรติทุกท่านที่เดินทางมาจาก หลายๆพื้นที่ ขอบพระคุณทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอสูงเนิน หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องประการใดในการต้อนรับคณะเจ้าภาพต้องกราบขอประทานอภัยทุกท่านไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูง และหลังจากเสร็จพิธีแล้วขอให้ท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพทุกท่านด้วยเถิด เมื่อท่านวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วขอเชิญที่ ศาลานะครับเพื่อที่จะได้ รับของที่ระลึกของชำร่วยจากทางคณะเจ้าภาพก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับ
สันติตาสัตตะวรทกตติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะธัมมาอัปยากตาธั Dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇakkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Kattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā vidhitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Asaṅgaho asaṅgaho saṅgahitena asaṅ yogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ asaṅgahitaṃ ca paññāti. Yo khandhapaññāti āyatanapaññāti dhātupaññāti saccapaññāti indriyapaññāti puggalapaññāti. Ettāvatā puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Āmantayi sacchikatto paramattho ca ete kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Antarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
พี่ต๊อบทอง
ตั้งนะโมสามจบ
ตั้งนะโมก่อน
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
ยกมือ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
ยกเลยครับ ยกมือ
ฮะ
สามแล้ว
สามแล้วครับ
เนี่ย
จะเอาเย็บสามไหมเหรอ
ผ่านดีกว่า เดี๋ยวจะไปซักเองนี่จะ
ครับ ครับ
เอากลับบ้านเลย
ครับ ครับ ได้ไม่บูชาเนี่ย